สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับ hihat นะครับรุ่น Born นะฮะของ K Dragon นะครับจาก Drumtec นะครับเป็น 14 นิ้วนะครับ Custom คราวนี้ เราจะมาดูนะครับในเนื้อเสียงของตัวนี้นะครับ เป็นตัวอักษรแดงนะครับ นะฮะจะให้เสียงที่ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะ มีเสียงที่ใสอยู่ นะครับ hihat เนี่ยเราสังเกตนะฮะจะมีตัว T นะครับอยู่ตรงนี้นะครับหมายถึง top นะครับก็คือใบด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย ตรง hihat จะเขียนว่าตัว B นะครับหมายถึง bottom นะครับก็คือเป็นใบด้านล่างนะครับหลายท่าน เอามาสลับกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะ ตรงนี้บางคนก็ปรับให้มันแน่น ตรงนี้จะเป็นน็อต2ตัวนะครับอย่าเอาน็อตตัวนี้ไปไว้ด้านล่างนะฮะมันเป็นตัวปรับ touching ให้ hihat เนี่ยมันเหมือนกับว่า เนี่ยมันโยนตัวนิดนึง ถ้าเราไปบิดหมดเนี่ยมันก็จะแน่นนะฮะเสียงก็จะสั้น ตรงนี้นะฮะ เรามาลองดูนะครับ เดี๋ยวมันจะโยนตัว นะฮะทั้งสองน็อตนี้คือมันจะต้องรัดเข้าหากัน แล้วก็ทำให้มันแน่น เปิดช่องตรงนี้นิดนึงคือเลื่อนนะครับหมุนทั้งสองตัวขึ้นนิดนึงมันก็จะโยนตัวเห็นไหม ไว้เล่นพวก ร็อกที่ต้องการเสียง hat ยาว นะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบเสียงยาวเสียงสั้นนะฮะคือน็อตตรงนี้ก็คือจะทำให้ hat มันโยนตัวเท่านั้นเอง แล้ว hat ที่ดีนะครับ เวลาเราสไลด์อย่างเงี้ย ก็จะดังเลย สังเกตถ้าเกิด hat ที่ไม่ค่อยมีคุณภาพเนี่ยมันจะไม่ค่อยดัง เวลาเราใช้ส้น นะฮะแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยนะครับน้ำหนักของตัวก็ไม่หนักมากนะครับค่อนข้างจะดีนะครับจะให้ sound ที่ bright ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ